เข้าหน้าร้านแล้วนะคะสำหรับส้มจี๊ดรถไฟฟ้าตัวใหม่ล่าสุด Zeekr X ตัวท็อปนะคะ พอออกจากโชว์รูมมาเนี่ยจะมาขับขี่บนท้องถนนเลยเนี่ยก็ไม่ได้ถูกไหมคะ เพราะอากาศร้อนขนาดนี้เนี่ยก็เลยต้องมาติดฟิล์มกรองแสงกับร้านเราก่อนเลยค่ะ จะบอกว่าทั้งดีไซน์ทั้งสีภายนอกแล้วก็ภายในเนี่ยสวยไม่แพ้กับรถไฟฟ้าตัวอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะจะพาทุกคนเนี่ยมาดูภายในกันบ้างดีกว่าค่ะว่ามีฟังก์ชันอะไรเจ๋งๆบ้างนะคะสำหรับ Zeekr X ค่ะ มากันเลยค่ะ ติดฟิล์มไม่เกินสองชั่วโมงแน่นอน แต่ก่อนอื่นนะคะ จะพาทุกคนมาดูก่อนค่ะว่า เวลาที่เราติดฟิล์มทุกครั้งเนี่ยจะต้องมีการ protect รถทุกจุดก่อนติดตั้งฟิล์มเสมอเลยค่ะ เพราะว่ามาตรฐานการติดตั้งเนี่ยเราจะให้ความสำคัญและใส่ใจมากที่สุด เราจะทำแบบนี้เนี่ยทุกคันเลยนะคะ ในการ protect รถ และแน่นอนค่ะว่าติดฟิล์มชำนาญขนาดนี้ไม่เกิน สอง ชั่วโมงเสร็จแน่นอน เพราะว่าช่างของเราเนี่ยติดฟิล์มรถไฟฟ้าได้ทุกรุ่น ไม่ว่าจะ Tesla ฉางอัน บี วาย ดี และรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ เราก็เก็บมาหมดแล้วนะคะ ดังนั้นไว้ใจได้เลยค่ะในเรื่องของงานคุณภาพ ผลงานติดตั้งฟิล์มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บอกแล้วนะคะว่างานไวจริงๆนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ชอบความเป็นส่วนตัวเป็นหลักนะคะ เลยเลือกที่จะติดฟิล์มโซลาร์การ์ด Black Phantom นะคะ ฟิล์มที่มีโทนสีเทาดำให้ความเข้มดุ และที่สำคัญนะคะ ฟิล์มสีเข้มแบบนี้เนี่ยตัดกับสีรถเนี่ยสวยสุดๆเลยค่ะ ส่วนความเข้มนะคะ รอบคันเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และบานหน้าเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องกังวลไปเลยค่ะว่ามืดขนาดนี้เนี่ยภายในจะเป็นยังไง เพราะนี่คือภายในรถนะคะ ที่มีความเคลียร์ชัดมาก ใสแจ๋วนะคะ แน่นอนค่ะ ขับรถเนี่ยก็สบายตาแถมสบายใจแน่นอน สำหรับรถไฟฟ้านะคะ เราก็อันดับหนึ่งเรื่องการติดฟิล์มนะคะ ให้เราเนี่ยได้ดูแลรถคันโปรดของทุกท่านนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือโทรมาเนี่ยที่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ